สวัสดีครับผมอยู่กับ F Story นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะพาทุกคนมา
เทรนเนอร์บบูน
วิ่งว่าวอีกแล้วครับผม <laughs> เนื่องจากเราไม่มีคลิปจะลงนะฮะผม นะครับผมก็เลย มาวิ่งว่าวอาจจะได้ยินเสียงรถเกี่ยวนะเนี่ย ตรงเนี้ย อาจจะมีเสียงรถเกี่ยวเข้าบ้างก็ ประทานอภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปล่อยเชือกอยู่นะครับผมเดี๋ยว อีกสักครู่เราก็จะทำการวิ่งนะฮะ นี่นะครับผมก็ เพิ่งเอาว่าวขึ้นนะครับผมเมื่อกี้เกือบกดถ่ายไม่ทันนะครับผม ว่าวก็อยู่บน นั่นบนแล้วนะครับผมนั่น เมื่อกี้เอฟก็เกือบ กดถ่ายไม่ทันนะฮะ แล้วก็จะวิ่งตามนะครับผม มันไปไม่รอเลย ไปไม่มีใครรอใครเลย นะครับผม เดี๋ยวเราจะขี่รถ
ในว่าวก็กำลังจะร่วง
ตามนะฮะ
นะครับ เมื่อกี้เอฟเกือบกดถ่ายให้ไม่ทันนะ นี่นะครับผมเพื่อไม่ให้ว่าวร่วง ร่วงแล้วเฮ้ยร่วงแล้ว สัมภาษณ์หน่อยครับผมเมื่อกี้เป็นอะไร
คุณเหนื่อย
<laughs> ทำไมครับผม
โอ้ยลมอยู่สูงเชือกไม่พอ
มาไกลขนาดไหนพี่อยากกลับไปต่อยหายพี่
โอ้ยพอช่วยหน้าตาดิ
อยากกลับไปต่อยหาย
ยืนมา
นี่นะครับผมกำลังเอาว่าวมามัด
พี่อย่าเอาลงไอตอนที่ติดหนูนะ
กำลังเอาว่าวมามัดอยู่นะครับผม
อย่าเอาลงนะ
ฮะฮะ
อย่าติดหนูนะถ้าเอาลงอ่ะตัดโตด้วยตัดโตด้วย
กูตัดอยู่แล้วเล่
ว่ากะลีโอ้ยยอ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 
ฮะ
เฮ้ยเอาน้ำที่ไหน น้ำใคร
เอากูช่วย
มันลื่นเฉยๆไปดิไปดิ
นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย